วันนี้เราจะมาทำกล้วยไข่บวชชีกันนะคะ เริ่มจากเอาน้ำมาแล้วก็ใส่เกลือลงไป ที่เราต้องแช่น้ำเกลือเพราะว่าเราต้องการไม่ให้กล้วยเนี่ยดำ แล้วความสุกของกล้วยเนี่ยควรใช้ประมาณขนาดนี้ แต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะให้กล้วยนิ่มกว่านี้ก็เลือกสุกกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าสุกมากเกินไประวังกล้วยจะเละนะคะ แล้วก็ค่อยๆปอกลอกใยออกให้หมดนะคะ ค่อยๆปอกแล้วก็แช่แช่น้ำไว้สักพักหนึ่ง แช่น้ำไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที กล้วยหามนี่จะปอกยากกว่ากล้วยสุกนิดนึงนะคะ ค่อยๆปอกใจเย็นๆ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนสดนะคะ อันนี้คือกะทิที่เป็นส่วนหางนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยเพื่อความหอม ใส่กล้วยลงไปนะคะ กล้วยนี่คือหลังจากที่เราแช่น้ำเกลือแล้วเราเอาขึ้นมาแล้วก็มาค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็ใช้ทัพพีค่อยๆคนนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟใช้ไฟปานกลาง เสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลทราย เกลือ ความหวานนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ว่าชอบหวานมากหวานน้อย แล้วเราคอยคนแล้วก็คอยดูว่าความสุกของกล้วยเนี่ยได้ตามสุกกล้วยสุกหรือยัง ถ้ากล้วยจะเริ่มสุกเนี่ยมันจะเริ่มอ่อนตัว แล้วสีมันก็จะใสขึ้น หลังจากนั้นหลังจากกล้วยสุกแล้วเราก็เติมเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราขูดเอาไว้ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนปริมาณได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็เติมด้วยหัวกะทิอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเติมหัวกะทิแล้วให้เดือดแค่ปุดๆที่ขอบขอบกระทะก็พอนะคะ ไม่ต้องเดือดมาก เพราะถ้าเดือดมากจะทำให้กะทิเนี่ยแตกมัน ทำให้มันไม่จะไม่อร่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตักเสิร์ฟค่ะ พร้อม พร้อมตักเสิร์ฟ ใครต้องการเสิร์ฟใส่ลูกมะพร้าว ใส่ถ้วยหรือใส่อะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะ ต้องการ หวาน หวานเค็มขนาดไหนก็ตามชอบเลย แค่นี้เราก็จะได้เมนูกล้วยไข่บวชชีแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าทำไม่ยากเลย ลองทำกันดูนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ